สวัสดีครับวันนี้นะครับนพต.บัวขาวสวนก้องจิราภาสนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะทำถังล่อแมลงวันลายนะครับ ซึ่งแมลงวันลายนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่แมลงตาม ครัวเรือนทั่วไปนะครับ ไม่ใช่แมลงวันบ้านนะครับ แต่จะเป็น แมลงวันที่ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงพวกสัตว์ปีกพวกไก่นะครับ ซึ่งมันก็จะล่อให้มันมาวางไข่ในนี้นะครับ แล้วก็เกิดหนอน ก็จะเป็นอาหารไก่บำรุงไก่นะครับ โปรตีนสูงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับก็จะมีถัง ใบขนาดนี้นะครับแล้วก็จะมีก๊อกขนาดเล็กแล้วก็ ฝา ก็จะเป็นท่อ PVC 3 ทางนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ ก็จะมาเจาะรูเลย ซึ่ง น้ำหมักนะครับ น้ำที่เราใช้เลี้ยงแมลงวันลายนี้นะครับ ก็ จะเอาไปรดผักก็ได้นะครับบำรุงเป็นปุ๋ยบำรุงนะครับ ซึ่งรูปแบบหน้าตานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับ มันก็จะมี ให้แมลงวันออกนะครับ ตัวหนอนออกนะครับ แบบนี้ด้านใน ปกติมันจะมีท่อเดียวนะครับ แต่ว่าของเราทำ3ท่อนะครับ เพื่อให้หนอนออกได้เร็วขึ้นครับ ครับสำหรับถังนะครับ เราทำเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้มีก๊อกมีหัวตัวฝาถังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ในการล่อแมลงเข้าไป แล้วก็จะมีรูเพื่อให้หนอนออกมานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนของการทำน้ำหมักในการล่อแมลงวันลายนะครับ อุปกรณ์ส่วนผสมก็จะมี น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัมต่อ1ถัง แล้วก็สับปะรด1ลูกต่อ1ถังนะครับ แล้วก็ส่วนผสมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเศษอาหารภายในครัวเรือนนะครับ ก็สามารถใช้ผสมได้นะครับ ในการคลุกเคล้าก็จะประมาณนี้ ครับ ก็จะมีสับปะรด หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ไม่ต้อง หั่นใหญ่มากนะครับ หรือว่าเล็กมาก เมื่อเราหมักเสร็จแล้วนะครับ แมลงวันมันก็จะเข้ามา ด้านบน แมลงวันลายก็จะเข้ามาในด้านบน ของฝาถังลงมาวางไข่นะครับ แล้วก็จะมีการเกิดหนอน รอบๆนะครับ พอเกิดหนอนเสร็จแล้วหนอนมันก็จะออกมานะครับ ออกมาจากท่อ3ท่อที่เราทำ แล้วมันก็จะเป็นอาหารไก่ ซึ่งโปรตีนเยอะมากนะครับ ส่วนตัวหนอนเป็นอาหารไก่แล้ว น้ำหมักที่เราทำไว้มันก็สามารถใช้ในการบำรุงผักได้ด้วยนะครับโดยเราก็จะเปิดก๊อก จะมีตัวเปิดปิด เป็นวาล์วนะครับ อุปกรณ์ขั้นตอนทำก็จะมีแค่นี้ครับสำหรับนพต.บัวขาวสวนก้องจิราภาสนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้รอติดตามชมคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ